สบายดี
สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยเพิ่นจังว่า ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั่นแก่น อย่าสิเพแตกห่างคือจังน้ำถึกข้าวเหนียว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ครับผมได้อยู่ที่วัดโพชัย พระอารามหลวงครับอยู่ที่จังหวัดหนองคาย ก่อนอื่นต้อง เรียนให้พี่น้องทราบแล้วก็เรียนให้บ่าวอุดมน้องดาวแล้วก็คุณครูบอบทราบครับว่า อยู่ทางประเทศไทยนะครับ เพิ่นก็จะมีอ่าศาสนาเอกนั่นก็คือศาสนาพุทธรวมถึงประเทศฝั่งสปปลาวของเฮานั่นก็คือศาสนาพุทธเป็นศาสนาเอก ก่อนอื่นครับต้องบอกให้พี่น้องทราบครับว่า อ่าบ่าวอุดมน้องดาวครูบอบเพิ่นก็จะเป็นชนเผ่ากะมุ
แม่น
ซึ่งชนเผ่ากะมุของเฮานี่เพิ่นจะนับถือ ถือผีนะครับเพิ่นก็จะบ่ได้มีศาสนา
แม่น
บ่แม่นว่าพุทธคริสต์หรือว่าศาสนาอื่นๆ อิสลามหรือบ่แม่นแต่เพิ่นเป็นศาสนาผีอ่ะ
แม่นๆ
มื้อนี้ครับผมก็เลยขออนุญาตเนาะขออนุญาตถือว่าอ่าวัดโพชัยเนี่ยคือมีพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือองค์หลวงพ่อพระไสย
อืม อ้าว
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างสองแผ่นดินไทยกับลาว
อืม
พี่น้องไทยลาวนี่เทศอ่าทำการเคารพนับถือแล้วก็เคารพบูชาเคารพกราบไหว้มากที่สุด นั่นก็คือหลวงพ่อพระไสยนี่แหละ ให้มื้อนี้ครับบ่าวเอกขออนุญาต ถึงแม้ว่าบ่าวอุดมน้องดาวแล้วก็ครูบอบบ่รู้ว่าเคยเข้าวัดเลยสักครั้งบ่ในชีวิตนี้
นี่ก็ เว้าความจริงเนาะบ่เคยเข้าความจริงบ่เคยเข้าวัดเนาะ
อ่ะ บ่เคยเข้าวัด ครับ
เออ ถ้าว่าเทื่อนี้ก็ถ้าว่ามาก็ถือว่า เป็นสิเป็นครั้งแรกเท่านี้แหละถ้าว่าบ่าวเอพาเข้าเนาะ
ครับ
ผ่านมาก็บ่เคยเข้าเนาะ
ต้องต้องบอกให้รู้เลยครับว่าเป็นหยังคือบ่เคยเข้าวัด เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเพิ่นมีศาสนานั่นก็คือศาสนาผี
อืม
มีพิธีกรรมทางศาสนาประจำท้องถิ่นหรือประจำหมู่บ้านของเพิ่น
แม่นๆ
มื้อนี้ครับ อ่าเนื่องนะเนื่องด้วยมาเยี่ยมยามประเทศไทยแล้ว แล้วก็ผมก็ขออนุญาตนำพาคือสิบ่เป็นหยังเนาะ
อืมบ่เป็นหยัง
นำพาไปกราบไหว้ พระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์
แม่น
ที่เป็นพระพุทธรูปที่เชื่อมระหว่างสายสัมพันธ์ แผ่นดินสองฝั่งไทยกับลาว ขออนุญาตนำพาเข้าไปได้บ่ ได้เนาะเอาน้องดาวมีความรู้สึกจังไดครับ
ได้บ่เป็นหยังเนาะ
ที่ได้มาประเทศไทยแล้วก็สิได้เข้าวัด
ดีใจ
ครับ
เออครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยังปะ สิพาพี่น้องเขาไปเจอกันข้างในเลย พาไปจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้เนาะบ่เป็นหยังเนาะปะ
ได้บ่เป็นหยัง <laughs> สิอันน่ะ
ปะ
สิได้เบิ่งเดะบ่เคยเข้าจักเทื่อ
ตอนนี้ครับการรู้สึกว่าอากาศอากาศจะฝนตกนะครับ รู้สึกว่าฝนตก อ่าถ้าหากฝนบ่ตกเนี่ยก็คนก็สิมานะครับบ่ว่าสิเป็นนักท่องเที่ยวหลาย ๆ จังหวัดนะครับที่ อ่าไกลไปไกลมาเพิ่นก็สิ แวะเวียนเข้ามากราบไหว้นะอย่างที่บอกครับว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่คนเคารพกราบไหว้แล้วก็คนเคารพบูชาหลายหลายพอสมควรในช่วงอ่าเทศกาล ช่วงสงกรานต์เนาะ
แม่น
อ่าไอ้บ่าวเอจะรู้ดีครับตากล้องเพราะว่าเพิ่นเป็นคนจังหวัดหนองคาย
อ๋อ
นะครับช่วงอ่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
อืม
เทศกาลสงกรานต์จะมีประเพณีใหญ่
อืม
นั่นก็คือประเพณีเอาพระพุทธรูปลงมา อ่าสรงน้ำก่อนอื่นครับเราก็ต้องทำการตรวจตรวจลงทะเบียนก่อนอ่าอย่าลืมสวมแมสนะครับสวมแมสก่อนขออนุญาตใส่แมสพี่น้อง
อ้าว
เราก็ต้องทำการตามมาตรการ
<laughs>
เฮ็ด
อ่ะบ่จักอะไรเด้อ
อ่ะมามาผมจดผู้เดียวก็ได้มึง
เออ
อ่ะก่อนอื่นก็ต้องถามความรู้สึกเบาดมเองเลยครับ
<coughs> คือว่า
ตอนนี้เขาเข้ามาบริเวณวัดแล้ว
<laughs> คือว่าใจเริ่มแล้วเริ่มรู้สึกว่าอ่าอ่าตื่นเต้นหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่า
ครับ ครับตื่นเต้น
อ่าเป็นหยังเราจึงว่าตื่นเต้นเนาะก็เพราะว่าเราบ่เคยเข้าเด้เนาะเอ่อผ่านมาก็ถือว่าได้อ่าเห็นอยู่เนาะเคยเห็นวัดอยู่เคยเห็นอ่าบ่ว่าเคยไปบ่เคยมาเนาะก็เคยอะนะแต่เคยไปเคยมาอยู่แต่ว่าก็อยู่บ้านเราก็มีวัดนะแต่ว่าเราบ่เคยเข้าก็เพราะว่าเรา
ครับ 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 บ่เคยเข้า
เป็นถือศาสนาพีเนาะแต่ว่าปกติก็ถ้ามีหมู่มีคู่พาเข้าเราก็ได้เข้าคือกันแต่ว่า
ครับ
เราบ่เคยเข้าแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าบ่าวเอพามานี่ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเนาะคงสิบ่ได้อ่าบ่คงสิบ่ได้กระทบกระทั่งถึงศาสนาที่เรานับถือเนาะเพิ่นก็ยังเปิดใจรับให้
เออแม่นแหละ แม่น แม่นๆอืมบ่
มากราบมาไหว้ได้คือสิบ่ได้ผิดเนาะ บ่ได้ผิดธรรมเนียมฮีตคองของทางพุ่นเนาะ
บ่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 ได้ผิด
อ่าบ่เป็นหยังครับก็ถือว่าอ่าถ้ามาเมืองไทยเมืองไทยเมืองลาวเป็นเมืองพุทธเนาะสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญนั่นก็คือคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาของเฮาของของของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ
อืม อือ แม่นๆ อา
อ่าสิ่งที่จะระลึกถึงก็คืออ่าเป็นตัวแทนของสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระพุทธรูปก็มีหลายปางหลายปางหลายองค์หลายชื่อหลายเสียงนะครับแล้วแต่ผู้ที่จัดสร้างจะตั้งอ่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นขึ้นมานะครับเนาะแต่ว่าองค์ที่จะพาอ่าทุกท่านเข้าไปตรงนี้คือหลวงพ่อพระไสยณวัดโพชัยจังหวัดหนองคาย
อืม อืม อ๋อ
เดี๋ยวจะให้พี่น้องเฮาแนมเข้าไปทั้งคุณครับ
ป๊าดโถเนาะคือว่า
ด้านหน้าครับที่พี่น้องแนมเข้าไปเห็นนั่นก็คือองค์จริงนะครับหรือว่าองค์แท้นะครับจากตำนานครับในสมัยพระเจ้าชัยเศรษฐานะครับกะ
อลังการ เอ่อ อืม
มีบุตรธิดาอยู่สาม สามองค์นะครับ
อา
เพิ่นกะมีจิตใจที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา
อืม
ประวัติย่อๆจากจากการศึกษาของของผมเนาะกะได้ยินมาเนาะอาจข้อมูลถ้าบอกไปอาจจะบ่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องขอโทษพี่น้องนำเนาะในสมัยพระเจ้าชัยเศรษฐานะครับเพิ่นมีบุตรธิดาอยู่สามองค์
อืม
ฮู้จักอยู่เนาะฟังฟังสปป.ลาว
รู้ รู้จักรู้จัก
นะครับจะมี
อืม
อ่าพระเสริมพระสุขพระใส
อืม
นะครับสามพระธิดามีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแต่เป็นบุตรธิดาบ่สามารถบวชแทนพระคุณของพ่อแม่ได้ก็เลยตั้งตั้งใจนะครับตั้งใจอธิษฐานว่าอยากเป็นตัวแทนอยากเฮ็ดสัญลักษณ์ของอ่าหรือว่าเฮ็ดบุญเนาะ
อืมแม่นแล้ว
เฮ็ดบุญก็เลยตั้งใจที่จะจัดงานอ่าหล่อทองหลอมพระพุทธรูปนะครับพระสุขพระเสริมพระใสนะครับสร้างขึ้นมา พอดีสร้างขึ้นมาแล้วในมือที่สร้างนะครับจากประวัติเนาะจากประวัติเดี๋ยวสิพาไปเบื้องด้านบนว่าเป็นไปยังไงเพิ่นสิมีภาพประกอบพร้อมอ่ะก่อนอื่นเราต้องถอดรองเท้ากัน
เออๆๆ โอ้
มา
รองเท้าไฟนี่ดีดักอะ อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้พากันที่ยังคือก่อนจะเข้าบ้านเนาะ
แม่นๆ
ผมสังเกตสังเกตเบื้องหลายเทื่อแล้วว่าพี่น้องทางอ่า พ่อครูบ๊อบเนาะ
แม่น
ก่อนจะเข้าบ้านภายในแต่ละหลังจะพากันเฮ็ดจังซี่ตลอด
แม่นๆเรา
เออเฮ็ดจังซี่ตลอดนี่นี่คือจากการสังเกตของผม
แม่นๆ
ปะเข้าไปด้านในครับ
<laughs> เป็นว่าเราเฮ็ดจั่งนี้หมายความว่าเราอนุญาตอะนะเนาะเออ
ขออนุญาตเนาะเป็นการขออนุญาต
เออแม่นอนุญาตเออเป็นอนุญาต
อ๋อ สำหรับอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่นเฮ็ดภาพประกอบเนาะประกอบประวัติในการจัดสร้างนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เก่าแต่ก่อนอันนี้คืออันที่หนึ่งครับ
โอ้
สมัยของพระเจ้าชัยเศรษฐาธิราชนะครับเมื่อปีพศ สองพัน เจ็ดสิบสามฮอดสองพันหนึ่งร้อยสิบห้านะครับก็จะเป็นแห่งอาณาจักรล้านช้างเนาะนะครับทรงมีพระธิดาอยู่สามองค์อย่างที่ผมบอกนะครับ
แม่น อาๆ
จะมีพระธิดาทั้งสามศรัทธาในพระพุทธศาสนา นะครับอย่างที่เห็น ก็เลยอยากสร้างพระพุทธรูปขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการแสดงถึงความเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนานะครับอันนี้ภาพภาพนี้ก็จะเป็นการหลอมทองในมือที่หลอมทองอันนี้จะเป็นเบ้าเนาะก็คือสิได้เห็นอยู่เนาะสูบสูบ
เออ
ยังมีเนาะ
เออ
ครับเพิ่นเพิ่นก็สิสูบเพื่อที่จะให้ไฟกล้า แล้วเฮ็ดให้วัตถุหรือโลหะที่เฮานำมาหลอมอะ
อาๆ
ละลายก็คือจังเฮาตีมีดตีผ้า
เออโอเค
เพราะว่าผมไปเห็นอยู่ทางบ้านเจ้าคือตีมีดตีผ้า
แม่นๆ
นะครับอ่า มาถัดมานี่ครับ อ่ะอันนี้เพิ่นบอกว่า ล่วงเสาร์วันที่เก้านะครับตอนใกล้สิเพลขณะที่หลวงตากับเณรครับกำลังซอยกันหลอมทองอยู่ หลอมจังได๋ก็บ่บ่ได้ที่แรกอะหลอมทองจังได๋ก็บ่ละลายนะครับ
อืม
เจ็ดมื้อเจ็ดคืนนะครับในในขณะนั้น เพิ่นก็บอกว่ามีพญานาคเนาะพญานาคแปลงกายมาเป็นชีปะขาว
อืม
เพื่อที่จะอ่าพญานาคก็มี การเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา เห็นหลอมทองแล้วก็บ่บ่มีการละลายจากเทื่อ ก็เลยแปลงกายขึ้นมาเป็นชีปะขาวเพื่อที่จะมาซอยในการหลอมทอง
อา
หลังจากที่เจ็ดมือผ่านไปทองบ่ละลายนะครับภายในแป๊บเดียวอ่ะหลวงหลวงเณรกับหลวงตา พากันไปสันเพล ปุ๊บกลับลงมา ทองละลายเบิดนะครับทองละลายเทลงเบารอเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือ ประวัติคร่าวๆเนาะ
อา
พอดีหลวงตากับเณรอ่ะสันเพลออกมาครับ ก็จะมาเห็น ภาพที่ ชีพขาวเพิ่นจัดเตรียมไว้หรือว่าหลอมเททองใส่เบ้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เกิดอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่เอ้าโอ้หลอมมาอ่าเจ็ดมื้อเจ็ดคืนเฮ็ดจั่งใดก็บ่มีการละลายหั้นนะแต่ บัดนี้เป็นหยังน้อผู้ใดมาจัดเตรียมต้อนรับผู้ใดมาเฮ็ดมาสร้างไว้นะครับมันเกิดการอัศจรรย์ขึ้นมาอันนี้คือประวัติคร่าวๆนะครับบัดนี้ครับ ในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้ามหาราชนะครับทรงอ่าเป็นขึ้นของราชอยู่ทางสยามหรือว่าประเทศไทยนะครับ
อืม
กะ
ได้อัญเชิญพระพุทธรูป
ช่วงนั้นครับกะสิเกิดการศึกสงครามเนาะมันก็มีการตีอ่าแย่งบ้านชิงเมืองมีการศึกสงครามเนาะ
อืม โดย
อ่า กะเลยทำการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปทั้งสามองค์ พระศุกร์พระเสริมพระไสยเคลื่อนย้ายมาผ่านทางเวียงจันทน์มานี่อย่างที่เพิ่นบอกครับ
อืม
เดิมทีนั้น หลวงพ่อพระไสย ได้ประดิษฐานณเมืองเวียงจันทน์ประเทศสปปลาว ในสมัยกรุงธนบุรี ได้อัญเชิญไปไว้ที่เมืองเวียงคำ ต่อมาในรัชกาลที่สาม เจ้าอนุวงศ์เมืองเวียงจันทน์เป็นกบฏ สมเด็จพระบวรเจ้ามหาศักดิ์พลเส เป็นจอมทัพยกพลมาปราบจึงได้อัญเชิญพระศุกร์ พระเสริมและพระไสยลงมาด้วย โดยประดิษฐานบนแพไม้ไผ่ ล่องมาตามลำน้ำงืม เมื่อล่องมาถึงตรงบ้านเวินแท่น ในขณะนั้น เกิดอัศจรรย์แท่นของพระศุกร์ได้เกิดแหกแพจมลงไปในน้ำ โดยเหตุที่มีพายุพัดแรง จนบริเวณนั้นได้นามว่าเวินแท่น การล่องแพก็ยังล่องมาตามลำน้ำตามลำดับจนถึงลำน้ำโขง ปากน้ำงืม เกิดพายุหนักพระศุกร์ได้แหกแพจมลงไปในน้ำบริเวณนั้น จึงได้ชื่อว่าเวินสุข และพระศุกร์ก็จมอยู่ในน้ำตรงนั้นจนมาถึงปัจจุบันนี้ สุดท้าย เหลือพระเสริม พระใส ที่ได้นำขึ้นมาเมืองหนองคาย พระเสริมนั้นได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ณวัดโพชัย ส่วนพระใส ได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ณวัดหอกอง ปัจจุบันนี้คือวัดประดิษฐธรรมคุณ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้อัญเชิญพระเสริมและพระใสจากหนองคายขึ้นประดิษฐานบนเกวียน จะอัญเชิญลงไปกรุงเทพด้วย แต่พอมาถึงวัดโพชัย หลวงพ่อพระใส ได้แสดงปาฏิหาริย์จนเกวียนหัก จึงอัญเชิญลงไปไม่ได้ มีแต่พระเสริมที่อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ณวัดปทุมวนาราม ส่วนหลวงพ่อพระใสได้อัญเชิญประดิษฐานไว้ณวัดโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย
มาบัดนี้ครับเดี๋ยว สิพาคุณครูบ๊อบแล้วก็น้องดาวแล้วก็ บ่าวเหนือ ไปกราบ ไปเดี๋ยวมาสวดมนต์เป็นปะอ่าลองสวดมนต์เนาะขันสวดบ่ได้เดี๋ยวผมสิพาว่า
เออ
ว่าได้บ่เอาอะ
ได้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 
ว่าเนาะ
เนาะว่า
ว่าตามความเข้าใจเลยเนาะอ่ะ
หมอแห้งอันหนึ่ง <laughs> ก้อยบ่ได้ยิน
มาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาว่าได้บ่อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหัง
มามาพี่มาพี่มาข้างผมอาบน้ำอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาพุทโธสังฆวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังคารวังอภาเทมิ
สวาขาโตภควตาธัมโม
คาโตสวากขาธามโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมัง
ธัมมังนัมสสามิ
สามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
บ่ฮู้แล้ว
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
สุปฏิ สังฆังนำหน้า
อันนี้คืออย่างที่บอกเนาะว่าอ่าบ่เคยได้เข้าวัดแม่นบ่ครับก็เลยบ่รู้ว่าบทสวดมนต์เป็นจั่งใด
แม่นแม่น
เว้าบ่เป็น
แม่นแม่น
เว้า
บ่เป็น
โดย
บ่บ่บ่ได้เออบ่เคย
อ่า
เป็นจั่งใด
อ่ะอย่ามาพี่เฮา
คือว่า
มีมีความรู้สึกจั่งใดครับที่ที่ได้เข้ามาณจุดจุดนี้
ตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจที่ได้แบบกราบไหว้ครั้งแรกในชีวิตอะ
กราบไหว้พระครั้งแรกในชีวิต
โดย
แม่น
อ๋อครับก็ถือว่าอ่าดีเนาะผมก็รู้สึกสบายใจแล้วก็สบายใจบ่
สบายใจรู้สึกว่า
สบายใจแบบรู้สึกแบบเข้าไปวัดวาแล้วแบบ
โล่งอกโล่งใจ
โล่งอกโล่งใจเออแบบให้แล้วแบบ
แบบ
หายห่วงหายกังวล
ครับเอาก็อันนี้ครับเป็นอย่างที่บอกครับเป็นองค์จริงนะครับของพระหลวงพ่อพระไสยซึ่งเป็นพระพุทธรูปอย่างที่บอกครับเป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญก็จังคือทางใต้กะอ่าพระธาตุพนมเนาะก็สิเป็นอ่าพระธาตุสำคัญที่สานสัมพันธ์แผ่นดินไทยกับลาว
โดย
กะหลวงพ่อพระไสยคือกันครับเป็นพระพุทธรูปที่สานสัมพันธ์ความฮักแพงระหว่างสองแผ่นดินไทยกับลาว
แม่น
วันนี้ก็รู้สึกดีใจเนาะ
แม่นแม่น
อ่ะรู้สึกดีใจเอาทำบุญทำบุญน้องดาวเอาแบ่งไปใส่ทำบุญ
ดีใจเลย
ลาว
ใส่ทำบุญใส่กล่องเอาใส่กล่องใส่ตู้บริจาค
นี่ บริจาคนบ
ไปกราบอีกกราบอีกกราบอีก
โอ้ยละน้อ ลูกหลานขอสัมมาคารวะกราบไหว้ องค์หลวงพ่อพระไสยผู้มีใจศรัทธาได้เพิ่งบารมีท่าน นมัสการขอน้อมบูชา ที่ยิ่ง ใหญ่ กราบหลวงพ่อพระไสย ผู้มีฤทธิ์เดชกล้า พลาคำเอิง แม่นซอยสู้พลาคำเอิง แม่นซอยสู้ ละนาง
ครับพี่น้องครับหลังจากที่ ได้ทำ หน้าที่หรือว่า พาคุณครูบ๊อบแล้วก็น้องดาวรวมถึงบ่าวอุดมนะครับ ได้มากราบไหว้พระพุทธรูปนะครับให้บ่าวเอมีความรู้สึกไงครับที่ได้นำพาพี่น้องหรือว่าคันสิเอิ้นว่าชาวต่างชาติก็ว่าได้เนาะเพราะว่าคนละประเทศเนาะ
ครับ ครับผม
ได้พาเพิ่นมากราบไหว้พระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเรา
ครับ ก็ มีความยินดีเนาะครับเนาะที่ได้เป็นคนพาเพิ่นมาเป็นตัวแทนชาวจังหวัดหนองคายเนาะครับเนาะ
ครับ
จังหวัดหนองคายเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้พาเพิ่นมาไหว้พระคู่บ้านคู่เมืองของบ่าวเอเนาะครับเนาะ
ครับ
วัดโพธิ์ชัยหลวงพ่อพระไสยเนาะครับเนาะ คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคาย
ครับ
ก็ดีใจครับ แล้วก็ ก็คันมีโอกาสอีกก็อยากพาเพิ่นมาอีกครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับ ก็อยากให้เพิ่นได้มากราบไหว้สักการะ ถ้ามีโอกาสก็สิพามาอีกครับผม
ครับก็อย่างที่บอกครับบ่แม่นว่าอ่าหลวงพ่อพระไสยจะเป็นของไทยเพียงแต่อย่างเดียวนะครับ
แม่นครับ
ตั้งแต่ประวัติสืบทอดกันมาก็คือเป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญระหว่างสองแผ่นดินไทยกับลาวอยู่แล้วนะครับเนาะ
แม่นครับผม ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกอบอุ่นนะครับแล้วก็ <sighs> สว่างสว่างขอพรนะครับเนาะ
ครับ
ก็ บ่มีสิ่งอื่นใดนะครับ
ครับ
เหนือ นะครับ ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับ
ครับ
สิ่งที่สิให้ระลึกถึง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นก็คือองค์ปฏิมานะครับเนาะ
ครับผม แม่นครับ
พระพุทธรูปที่จะเป็นสัญลักษณ์แทน พระพุทธเจ้าเนาะ
พระพุทธเจ้า ครับผม
วันนี้ก็รู้สึกดีใจหลายครับดีใจหลายเป็นครั้งแรกที่ได้นำพา
ครับ
คุณครูบ๊อบและก็น้องดาวบ่าวอุดมได้เข้ามาวัดนะครับ
ดีใจที่ได้เข้าวัด โดย ครั้งแรกในชีวิต
หรือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตพร้อม
แม่น
เป็นป่ะครับ
บ่เคยเข้า มันตื่นเต้นแบบดีใจโดย
ตื่นเต้นหลาย
แบบเว้าอิหยังก็บ่ถูก <laughs>
ผมผมก็รู้สึก รู้สึกดีใจหลายนะครับรู้สึกดีใจหลายอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฮักแพงผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนานะครับเนาะ เอาสุดท้ายจะให้พี่น้องเขาไปอยู่มุมนั้นเดี๋ยวสิส่งไปทั้งพุ่น มายืนเลี้ยงกัน บอกความรู้สึก นะครับบอกความรู้สึกให้แน่อ่ะเอาไม้ ไม้ให้แต่ละคน
อืม โนะ เจกันแน่
อืม
เอาขอความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ย
อ่า รู้สึกแบบดีใจหลาย ๆ ที่แบบได้มาครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาไหว้ อ่า องค์พระไสที่แบบศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองหนองคายเนาะ
ครับ
แล้วก็ทางฝ่ายไทยทางลาวก็นับถือคือกันเจ้า
ครับ
อันนี้ก็เป็น อ่า พระที่แบบคู่บ้านคู่เมืองตั้งแต่บูรณากาลจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ที่ว่าแบบเป็นศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แบบกราบไหว้เพื่อสิริมงคลให้แก่ชีวิตให้ อ่า การงานดีขึ้นแล้วก็แบบสุขภาพแข็งแรงเนาะ
อ่ะเบาดง
สำหรับ <coughs> บ่าวเหนือเนาะก็ถือว่ารู้สึกอ่า
ไม่จับ
ดีอกดีใจแล้วก็
จับไมค์
เออ
ครับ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 
สำหรับอ่าบ่าวเหนือก็ถือว่าดีอกดีใจเนาะถือว่ารู้สึกว่าบ่เคยเนาะบ่เคยเข้าวัดจักเทื่อคือว่าแหละพี่น้องเราก็เป็นคนอยู่นอกอยู่นาแด่ก็อีกอย่างก็บวกกับอ่าเราเป็นอ่าที่ว่าถือศาสนาเนาะศาสนาพีศาสนาพีก็เลยว่าอ่าการเข้าวัดเข้าวานี่ก็อาจจะอ่าบ่บ่มีการการเข้าเนาะเพราะว่าเราก็ศาสนาพีเราจะบ่มีวัดบ่มีวาหยังเนาะมีแต่ว่าเรานับถืออ่าแบบหมอต่างๆหั้นเนาะเวลาเจ็บเวลาไข้เราไปโรงหมอหากว่ามันบ่บ่ดีหั้นนะเนาะเราไปอ่าสุขภาพไปอันน่ะกวดสุขภาพบ่ไปอันน่ะเข้าโรงหมอหากว่าเข้าแล้วมันบ่ดีปัวหากมันบ่ดีเราต้องกลับมาอยู่เรือนอยู่ซานแล้วก็ไปหมอไปหมอแล้วก็
อืมไปมอมอ
หมอแล้วแล้วก็เออหมอท่านหมอว่าอ่าผู้ที่ว่าหมอผีอะเนาะว่าเป็นจั่งนี้ซั้นบ่เนาะเอ่อต้องได้ฆ่าไก่ฆ่าเป็ดเราต้องจำเป็นเฮ็ดฮีตคองตัวนั้นเขาเอิ้นว่าเฮ็ดศาสนาผีเนาะเออ
มอมอพี่อะนะ เพื่อให้ความสบายใจ
อันนั้นเพื่อความเฮ็ดให้อันน่ะแบบเฮ็ดให้ผู้เจ็บผู้ป่วยหั้นมีอ่าจิตใจที่ว่าดีขึ้นแบบว่าสบายใจขึ้นหั้นนะเฮ็ดให้ขวัญเขาดีขึ้นจากที่เคยเจ็บเคยเป็นมานะเราเป็นลักษณะนี้แต่ว่าวัดมื้อนี้ก็ว่าได้เข้ามามีโอกาสได้เข้ามาอ่ากราบไหว้วัดเอ่ออันน่ะพระเจ้า
ครับ อ่าหลวงพ่อพระไสย
พระไส
พระไสเนาะ
ครับ
หลวงพระไสหลวงพ่อพระไส
เออหลวงพ่อพระไสถือว่าก็รู้สึกว่าดีอกดีใจแล้วก็โล่งใจหลายเนาะก็คิดว่าอ่าคิดอยู่ในใจว่าอ่าหวังว่านับแต่นี้ไปเนาะ
ครับ
ก็สิเฮ็ดจิตเฮ็ดให้จิตใจอบอุ่นแล้วก็เฮ็ดให้จิตใจเราอ่ามี <coughs> แบบอ่าสบายอะนะเอ่อเฮ็ดต่อไปก็คิดว่าสิมีแต่โชคแต่ลาภมีแต่อ่าแนวดีๆเข้าในชีวิตเนาะอ่ามีแต่จั่งนี้แหละเอ่อสำหรับตัวเอง
ครับ ให้น้องดาวบอกความรู้สึกจักหน่อยหนึ่งบ่เว้าหลายครับให้เว้าจักหน่อยนะครับรู้สึก
โดย
กดไป
จั่งใดอะ
ความรู้สึก
กดใช่นะ
<laughs> น้องตอนนี้ว่าตื่นเต้น
ครับ
แล้วก็มีความสุขหลาย ครั้งแรกเลยที่ได้เข้าวัด
เนาะเข้าวัดครับอ่ะ สุดท้ายนี้ครับผม บ่าวเอกทีมงานบ้านนาครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ฮักแพงนะครับสิปิดภาพบรรยากาศไปกับอ่าพี่น้องทางฝั่งลาวกันเลยนะครับเนาะสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกท่านนะครับสบายเด้อ
สบายเลอะสบายด
สบายดี
สวัสดีคร
ี
สวัสดีครับ
ับ